สวัสดีครับยินดีเพื่อนๆทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlayToWinTh Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงแนวทางฮีโร่เกม League of Legends นะครับผม แล้วแชมเปี้ยนที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือ Ahri นะครับผม ก่อนเพื่อนๆจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เราไปรับชมกันเลยครับ สกิลติดตัวของ Ahri นะครับ เมื่อเธอใช้สกิลโดนแชมเปี้ยนหรือ creep 2ครั้งขึ้นไปนะครับ จะทำให้เธอได้รับความเร็วเคลื่อนที่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ สกิลที่ 1 ของ Ahri นะครับ จะเป็นการปล่อยลูกบอลที่ถืออยู่ที่มือพุ่งไปด้านหน้านะครับ การปล่อยพุ่งไปด้านหน้าถ้าศัตรูโดนครั้งแรกก็จะสร้างเป็นความเสียหายเวทนะครับ ส่วนครั้งขากลับของลูกบอลนั้นจะถูกสร้างเป็นความเสียหายจริงนะครับ สกิลที่ 2 ของ Ahri นะครับ จะเป็นการสร้างลูกบอลไฟขึ้นมารอบตัวเป็นจำนวน 3 ลูกนะครับ ลูกบอลไฟนี้จะพุ่งเข้าหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ โดยจะเล็งแชมเปี้ยนที่อยู่ใกล้ก่อนนะครับ สกิลที่ 3 ของ Ahri นะครับ จะเป็นการปล่อยหัวใจใส่ศัตรูนะครับ ศัตรูที่ถูกสกิลนี้ก็จะทำการเคลื่อนที่เข้ามาหา Ahri โดยอัตโนมัตินะครับ ศัตรูที่ถูกไล่มนต์โดยวิชานี้ก็จะถูกสกิลของ Ahri แรงขึ้นอีก 20% ด้วยครับ สกิล ultimate ของ Ahri นะครับ Ahri จะพุ่งไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ปล่อยลูกบอลไฟใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะครับ สกิลนี้สามารถกดได้มากสุด 3 ครั้งนะครับ แล้วสร้างความเสียหายเวทนะครับ แล้วสร้างความเสียหายกับศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับ โดยจะเล็งแชมเปี้ยนก่อนนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น combo พื้นฐานของ Ahri นะครับผม Ahri จะต้องใช้สกิล 3 ให้โดนศัตรูก่อนนะครับ แล้วปาด้วยสกิล 1 ต่อนะครับ หลังจากนั้นใช้สกิล 2 และ ulti พุ่งเข้าไปนะครับ จะเป็นการ burst damage ที่ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับผม หน้าที่หลักๆของ Ahri ก็คือการเข้าไปล้วง carry ฝั่งตรงข้ามหรือ mage ฝั่งตรงข้ามนะครับผม Ahri เป็น mage เลนกลางนะครับ พยายามใช้สกิล 3 ให้โดนศัตรูก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ใช้สกิล 2 และสกิล 1 นะครับผม พอศัตรูเข้ามาใกล้เราเราก็ใช้ ulti หนีนะครับ แบบในคลิปนี้นะครับ มันสามารถพุ่งได้ 3 ครั้งนะครับ จะทำให้ศัตรูตามเราไม่ได้นะ หน้าที่หลักๆของ Ahri ใน teamfight นะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปล้วงเก็บ carry หรือ mage ของฝั่งตรงข้ามนะครับผม combo ก็จะคล้ายๆกันในคลิปนี้ครับ Ahri เป็นตัวที่มีความคล่องแคล่วมากนะครับ เพื่อมี ulti นะครับ แต่ถ้าเกิดเวลาเราไม่มี ulti เราก็ต้องเล่น safe ๆหน่อยนะ พอเวลาเราเคลียร์เลนเสร็จปุ๊บเราก็พยายามเดินไป gank เลน carry หรือช่วยป่าเดินเกมนะครับ จะเห็นว่าใน teamfight นี้คือเขาจะ จับ Ahri ไม่ได้เลยนะครับ Ahri จะพิ้วมากนะครับ ถ้ามี ulti แต่ Ahri ก็เป็นตัวที่บางมากๆเลยเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาในการเล่นก็ควรที่จะ safe นิดนึงนะครับ สกิล 3 เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับ Ahri นะครับในการฆ่าศัตรูนะ ถ้าเราใช้สกิล 3 พลาดนะครับในการฆ่ามันจะยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเล็งสกิล 3 ใช้ให้แม่นๆแล้วใช้สกิล 1 ปาเข้าไปนะครับ กดสกิล 2 แล้ว ulti พุ่งเข้าไปจะทำให้ carry ฝั่งตรงข้ามหรือ mage ฝั่งตรงข้ามหายไปได้เลยนะครับผม ส่วน spell ในเกมนี้ก็ผมแนะนำนะครับสำหรับ Ahri ก็จะใช้เป็น Flash หรือ Ignite ก็ได้นะครับ ไว้สำหรับในการฆ่าศัตรูนะครับ หรือบางทีเราอาจจะเอาเป็น Exhaust เพื่อมาแก้ทางพวกฮีโร่ประเภทพวกเป็น Assassin เข้ามาล้วง Ahri นะครับ อย่างพวก Zed ยาสึโอะอะไรประมาณนี้ครับ เอา Exhaust มาได้ครับ หรือถ้าเจอเป็นพวก CC หนักๆ ก็สามารถเอาล้างสถานะมาได้นะครับ ให้หยิบแฟลชมาทุกเกมนะครับ แฟลชเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับสำหรับเกม LOL นะครับ ส่วนในเรื่องไอเทมกับ rune ในเกม League of Legends Wild Rift นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับ ว่าทางเกมเขาได้เอาไอเทมอะไรจากใน PC เข้ามาบ้างนะครับ ผมจึงยังไม่ได้ให้ข้อมูลทางนี้นะครับ เดี๋ยวพอเกมเปิดแล้วผมได้เข้าไปเล่นจริงๆ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแนะนำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเองก็เป็นคนที่รอเกม League of Legends Wild Rift มาเป็นปีแล้วครับ อยากเล่นมากเลยตอนนี้ แต่ผมก็ทำคลิปรีวิวแบบนี้ไปก่อนนะครับผม เพราะตอนนี้ผมก็ยังเล่นไม่ได้ ยังเข้าไปในตัวเกมไม่ได้ ภาพส่วนใหญ่ที่เอามาก็จะมาจาก PC นะครับผม เป็นเวอร์ชัน PC ครับ แต่สกิลจะเหมือนกับ Wild Rift แน่นอนครับผม เอาละครับผม ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวหรือแนะนำแชมเปี้ยนตัวไหนใน League of Legends Wild Rift ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ